ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องมากค่ะพามากินลูกชิ้น อู้ชพามากินลูกชิ้นยืนกินลูกไส้หมดเลยพี่น้องห้อง <laughs> กินเลยค่ะทุกคน
จ้า
ไม่ได้รีไล่พี่น้องเด็กหน่อยกะหิวมันกะหิวค่ะเบิ้งฮอทดอกงามงาม มาเลยเคนกินไหมเคน
ฮัลโหลเยี่ยมเยี่ยม
เคนมาเคนมากินหน่อยไม้หนึ่งไม้คนดูหน้าที่เป็นยังไงเนี่ย
อร่อยมากค่ะ
แน่นอนจริง
พุ่มของเพื่อนออกกล้อง
Yeah.
อืม เค็มอ่ะ กินคนกินผักไหม อืม เฮ้ย กินไหม
ไม่
กิน แล้วมาทำไม
ไม่
อืม อืมกินมัน จิ้งเฟิร์นอ่ะ แซ่บปะ
แซ่บ
คุณว่าไหมอร่อยกว่ากัน กินเป็นลูกชิ้นดูหรือยัง กินแต่ฮอทดอกเหรอ
ยังเลย กินสิเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยว
กล้ากินหรือเปล่าน้ำจิ้มอร่อยนะไม่เผ็ด กินดูเลย
ไม่กล้า
ชิมดูนิดนึงไม่เผ็ดเลย อืมนิดเดียว อร่อยไหม ยังไม่กินเลย
เออ
เผ็ดไหม
เหมือนไม่หวาน
เค็มไหมเหรอเค็ม คำนึงเลย เค็มมากินคำนึง แม่มาคนละคำกับเคนอ่ะ มาชิมดูฝีมือวะเลย น้ำจิ้มอ่ะ เค็มมา คำนึง
เดี๋ยว
ลูกชิ้นปลา
เดี๋ยวขึ้นไปแล้วก็เห็นหน้าว่าก็กลัวแล้ว
อืม ชอบไหม
เจ็บหลาย อร่อยมากค่ะ
ลูกชิ้นอร่อยมากเลย
อร่อยมาก
ลอง
แม่ส้มเป็นคนทอด
对，看什么？
ลูกชิ้นปลา
哦，妈咪不给你出去啊！
ลูกชิ้นปลา มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมู
爸爸对哦。
เอ็นหมู
หมูก็หมูง่าย
เค็มมาเค็มคำนึง
哎，我กินช็อกโกแลต
อืมเดี๋ยวมาดูหน้าดิเอาหน้ามาโชว์ดิ ชิมฝีมือวะ
สวัสดีครับ
เท่าแก่เอาเท่าแก่
ไม่ใช่เท่าแก่ลูกน้อง
ลูกน้องมาเอา
กินช็อกโกแลตช็อกโกแลต
แค่แค่แค่ชิมชิมฝีมือวะลูก
ไม่ครับว่าไม่เอาเกลียด
ฝีมือกู อืมแซ่บจะตาย
อร่อยมากจ้ะ ใครจะมากินก็มาเลยจ้ะ
ชอบมากค่ะ
ใช่
ถึงทิ้งเคยบอกเก่งมาก
没有啊，给你摸了一点。
ทำเองได้เลย
โอ้ยหยุดใส่ขาแล้วเนี่ย
อ๋อ
นี่ไงใส่ขาร้านนะสัว
八哦，八，
ทำเองได้เลย
八。
จริงเหรอ
ค่อยไปซื้อลูกชิ้นแล้วก็มาปิ้งก็ได้แล้ว
ช่วยทำไม ไอ้พระเขาปลูกไว้เมื่อเจ้าค่ะ อ่าโหระพาที่สมปลูก ปลูกไว้ข้างคอกไก่ ชอบ ที่จริงทอดบอกหลายเลยอ่ะ
刚刚刚
อยู่นั่นก็มีอีกเยอะมากเลย
刚刚刚五个哦，
จิ้งเฟิร์นยกผ่านนั้นมาให้เพิ่นเบิ่งแล้วยกมา อืม
不发了，知道他。
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยถึงถึงบอก
ใช่
อืม
要
มีอีกเลยผลกับมีทอดได้ไหมไหม แต่ว่ามัน ไม่มีหมูว่างค่ะบัง แต่มาทำนี่กินแต่จิ้งเฟิร์นทอดดอกอร่อย
เอาเอาไหม เอา
แล้วค่อยกิน
จิ้งเฟิร์นจะเอาไหนจิ้งเฟิร์นเอาเล็กนะ
อืม
อันตี้เอานี้นะ
อืม
หรือว่าจิ้งเฟิร์นจะเอานี้อันตี้จะเอานี้ เพราะอันนี้อันตี้กินแล้วเมื่อกี้จิ้งเฟิร์นเอานี้นะ
อืม อันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้ ข้าวคังไปตากแดดแล้วแมว ผักหลายจังเลยเขาไม่กินผัก ตอนแรกน้ำจิ้มอ่ะ นัวพอดีเลย สมซิมคำนั้นคำนี้บอกว่ามันจางมาสั่นเติมไปเติมมาเอาเข้มมาเลยค่ะ
好像中国中国人拍一样的啊、哦，像中国人啊，你现在想过去这样子哦。
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก
ถามกันอร่อยยังกี่ครั้งอ่ะ จริงๆพูดอร่อยมากกี่ครั้งอ่ะ
สองครั้ง
ไม่รู้
สามครั้ง
สามครั้ง จิ้งเฟิร์นมีนับเหรอ
เข้ากลางเดี๋ยว 你回去剪头发
ไม่มีเลย
มันคือได้ลุงมันคือได้ลุง
เลยนะ 知道吗？太长了，你的头发，你是男生哎，男生没有这样子长长的那个头发。
我的电话。
อร่อยมากมาก
我看有看到我的电话吗？
อร่อยมากมากค่ะ
แซ่บหลาย
没有。
ใครจะมากินก็มาเลยจ้ะ
有在我这边吗？
ใครสนใจซื้อลูกชิ้นมาเลยค่ะอย่างนี้หรอใช่ไหมเวลาขายลูกชิ้น
ไม่เป็น
ใช่
อืมมันจำได้ไหม
แต่ก็อยากขายอยู่อ่ะแต่ไม่เป็น
ที่ฟังขายเป็น
ก็ขายไม่แพงไงที่กำปงตอนนั้นอันตี้ซื้อนะเนี่ยอันละบาทนะเนี่ยหนึ่งอันอย่างเงี้ยเนี่ยหนึ่งอันอย่างเงี้ยหนึ่งบาท
อะไร
อืมไอ้เกอร์แบบนี้หนึ่งบาทก็เสียบไม้หนึ่งบาทสมบ้าป่ะมาแม่จะคำมาไม่ยัง
ออกฮอน
อู้ยลวกมือดีได้ป่ะ
แม่
เฮ็ดจังได
เสียบเหรอ
ชอบเฮ็ดชอบเฮ็ดสม
เสร็จหลาย
แม่ครัวลวกมือพี่น้อง
โยงไปใส่ว่า
อืม
เอากินไหมนั่งกินไหมโอ้เกีย
บ่อยนั่งหนาเนาะตอนแรกเพิ่นอยากนั่งนี่พี่น้องบัดนี้อันเพิ่นบ่เขาน้ำเดี๋ยวตีนเล่าแบบบ่อยู่ซื้อแล้วถีบอันโต๊ะนี่น่ะมันมีความมั่วที่บอกให้มานั่งข้างหลังไปอาลาดบ่มากอันนี้หน่อยบ่ว่าเนี่ย
เกลียดเกลียดแล้ว
อันพูดหน่อยบ่ว่าน่ะ
หน่อยๆดื้อๆนี่นะค่ะ อร่อยสีอะไร
อ่านดูที่มีคอมเมนต์ไหม
ไม่รู้อ่ะน่าจะมีมั้ง
น่าจะมีมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนมากดไลค์เยอะๆหน่อยนะ
จิงเฟินอายุเท่าไหร่แล้ว
แปด
แบบทิ้งอะทิ้งเท่าไหร่เก้า
เก้าถูกแล้ว
เกิดก่อนเสือชิ้นกับจิ้งเฟินปีนึง
แต่หนูเก้าหนูไม่กินอร่อยมากจ้ะ
ก็จะสิบแล้ว
อืมใกล้สิบแล้ว
มันมีอะไร
เอากินไปตรงนี้นะ
หืม
เอาตรงไปตกลงไปแล้ว
บักจางจางจางหมู
อืมห้อนกับห้อนอย่างซัว
เย้
ต้องกินกับน้ำจิ้มอ่ะมันถึงอร่อยน้ำจิ้มไม่เผ็ดนะจิ้มเฟิร์นนี่จิ้มเฟิร์นกินได้นะเนี่ยไม่เผ็ดเลยจริงๆไม่ได้โกหก
แม่ทำมันพริกเยอะจังเลย
พริกไม่เผ็ด
เนี่ย
เอามือเอามือแตะดูก่อนนะอ่ะ ทำอย่างนี้แตะดู ไม่เผ็ดเท่าส้มตำไม่ส้มตำเลยอ่ะบอกเลยอ่ะกล้าทิ้งทิ้งยังกล้ากินอ่ะอาชิมดูก่อนว่าเผ็ดไม่เผ็ดไม่ได้หลอกให้กินนะ มันไม่เผ็ดจริงๆ เผ็ดไหม เผ็ดเยอะเหรอ
หน่อยนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อย
โอเค
อืม
เผ็ด
อืมเผ็ดแล้วมันกินค่ะ
ต้องกินด้วยนะ
อืม
ต้องมีวิตามินด้วย
ที่ผมไม่กินผักเลย
แต่ทุกคนก็ไม่ชอบกินผัก แต่ต้องกินอ่ะ
ผักมัน
มีวิตามิน
ผักมันขม
โอ้ผมเครื่องมือกับ <laughs> มันเนี่ยมาไปเร็วๆมาข้างหน้าพี่ก็จะเห็นตัวเอง เบื่อหน่าย
ตรงนี้ก็มี
ฮะ
ผักกาดผักกาด
ผักกะหล่ำ
อันนี้ผักอะไร
กะหล่ำปี
หืม
ผักผักอะไรอ่ะ
ใช่กะหล่ำปี ถูกแล้ว
อะไร
ฮาเซินมาเนี่ยเขาจะเห็นตัวเอง มาอยู่ตรงนี้เขาจะเห็นฮาเซินหาอันตี้เนี่ยอยู่ตรงนั้นมันไม่เห็น
มานั่งตรงนี้มา
ต้องมาหาอันตี้ที่นี่เขาจะเห็น
这个你要给的别吃饭了。为啥来张五个啊？张来！
บูบ่
ไม่เหมือนกัน
เอาไก่ไหมคนดูหน่อยครับไปเอาไก่ไหมไก่ไหม งาจี้เหรอเดี๋ยวฉันเจ้าข้างเดียว
这是买呀！
โอ้ไปทานไงค่ะคุณไง
ตายไม่ค่ะถูกกัน
อืมกินเลยค่ะ
แม่จะออกไปข้างนอกแล้ว
เออป๊าป๊าอยู่ข้างนอกค่ะ
เอาวะ
กรอบมากเลย อืมอร่อย
อ๋อกินเยอะๆจะหมดแล้ว
กรอบมาก
เรากินไม่หมดหรอกมันเยอะเกินเนาะ
แล้วกินอัมบักคอนอีก
อืม
อิ่มจนท้องแตกเลย
อร่อยมากเลยนะ
ไก่พอได้ตาย หอบไก่ไปเลย
อร่อยนะคะแซ่ บหลายนะคะ
Very good.
กินกว่าก็ต่อ
อร่อยสุดๆมันไม่ร้อนเหรอ กิน
อืมอร่อยมากค่ะ
เห็นว่าเจอเนี่ยนะ
ร้อนอยู่
พร้อมพี่น้อง
นี่เจ้าเดี๋ยวกล้องมันจะล้ม
นั่งทำด่าไฟแดด
เชิญ
พ่อนครับ
ร้อนมากนะคะทุกคน
ร้อนมากนะคะทุกคน ร้อนร้อนจนเหงื่อซะไหลซะซะเลยนะคะ
เดี๋ยวหนูไป ใช่ กินไม่อยู่เลย ว่าอร่อยมากค่ะ
เอาเชิญมาเนี่ย
อืมไปแล้ว เจ๊ฟันอิ่มไหมยัง
อืม
เดี๋ยวจะไปตำส้มตำกับกินกับแกงหน่อไม้กับแม่ส้ม เดี๋ยว
อ้าวจะทำบล็อกคอม
อืมเดี๋ยวทำให้ตอนนี้แหละ
ตอนนี้อิ่มมากเลย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปพี่น้องไปตำบักหุ่งกินกับแกงน้ำใหม่ข้าเจ้าแกงอันเอื้อยเพื่อนเอาแกงน้ำใหม่มาส่ง ปั่นไกลๆสมละ
กดกระดิ่งด้วย
เพิ่นตักแกงน้ำใหม่มาให้พี่พากันตำอย่างนี้ตำบักหุ่งค่ะ ไปแล้วค่ะเออ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่เจ้งเพื่อน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป
บ๊ายบายไปแล้ว
แม่และ
อิ่มจะตาย
ไปไปเลยอันตี้ร้อนมากเลย
ค่ะ
แม่แม่มาเก็บของแม่